All is just right in ไต้หวัน ทุกอย่างใช่โดนใจที่ไต้หวัน งานท่องเที่ยวไต้หวัน Taiwan Travel Fair 2023 ณ สยามพารากอน กรุงเทพ ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 กันยายน 2566 โดยการท่องเที่ยวไต้หวัน เชิญแบรนด์แอมบาสเดอร์ไทยคนแรกของการท่องเที่ยวไต้หวัน บอย-ปกรณ์ ฉัตรบริลักษ์ มาร่วมแบ่งปันเสน่ห์การท่องเที่ยวไต้หวันแก่ทุกท่าน นอกจากนี้ภายในงานยังได้เชิญคณะการแสดงฟันโตอาร์ตที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ และคณะการแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมของไต้หวัน มาร่วมถ่ายทอดเสน่ห์ของไต้หวัน ทุกท่านจะได้ร่วมสัมผัสความเป็นไต้หวันผ่านกิจกรรมอันแสนสนุก เช่น ชานมไข่มุก DIY เพ้นเล็บโอแบร์ และร่วมเปิดประสบการณ์ด้านรสชาติอาหารสุดอร่อย ความสนุกสนาน และช้อปปิ้งสุดฟินไปพร้อมๆกัน นอกจากไต้หวันจะเปิดฟรีวีซ่าให้กับคนไทยแล้ว นักท่องเที่ยวแบบอิสระ FIT ยังจะได้รับบัตรโดยสารรถไฟ MRT ต้าหยวนไทเปฟรี และยังมีโอกาสลุ้นรับเงินรางวัล Pocket Money มูลค่า 5,000 เหรียญไต้หวันอีกด้วย
有关于促进泰国人去台湾旅游这个部分，我们做了很多推广的活动。那我知道的就是有那个抽5000块的那个抽奖券，好，然后另外像今天的推广活动，也有很多那个抽奖活动，有刮刮乐可以抽到机票跟旅宿，就是的一个voucher。那另外一个就是说我们在台湾办了很多旅展，那在泰国今天这一场旅展也是非常盛大。那国内来了非常多的业者哈，来推广这个观光。那在国内的话，观光我们交通部观光局才刚升格为观光署哈，那会投入更多更多的资源跟经费来推动这个观光产业的发展。你要补充吗？
我要稍微翻译一下给泰国媒体咯
OK。
ค่ะก็คือคำถามเมื่อกี้นะคะถามว่าตอนนี้การท่องเที่ยวไต้หวันของเราอะค่ะมีตัวนโยบายอะไรที่จะช่วยกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวไปที่ไต้หวันมากขึ้นนะคะก็คือตอนนี้ค่ะเรามีกิจกรรมนะคะเหมือนกับชิงเงินมูลค่า 5,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะสมมติว่านักท่องเที่ยวท่านใดที่แบบว่าไปไต้หวันสามารถลงทะเบียนแล้วก็ร่วมกิจกรรมนี้ได้แล้วก็นอกจากนี้นะคะเรายังมีจัดงานแฟร์ค่ะโดยเฉพาะงานนี้นะคะ Taiwan Travel Fair ถือว่าเป็นงานการท่องเที่ยวที่ถือว่าใหญ่ที่สุด ในรอบปีของการท่องเที่ยวไต้หวันค่ะแล้วก็ภายในงานเนี่ยเรามี หน่วยงานบินตรงมาจากไต้หวันนะคะ มาให้ข้อมูลมากมายกับตัวนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ แล้วก็มีบริษัททัวร์ค่ะมาขายแพ็กเกจ ซึ่งการซื้อแพ็กเกจเนี่ยค่ะ เรายังมีให้จับฉลากของรางวัล สามารถชิงรางวัลต่อที่ 2 นะคะ ได้ตั๋วเครื่องบินได้ voucher ที่พักเนี่ยไปเที่ยวไต้หวันได้อีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาค่ะสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยเราเพิ่งอัปเกรดนะคะ เป็นแบบว่าให้เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นดังนั้น เราก็จะมีงบประมาณแล้วก็มีนโยบายที่มากขึ้นในการ support นักท่องเที่ยวชาวไทยให้เดินทางไปไต้หวันค่ะ
那我补充一下好了，就是说刚刚我们公使讲的这个，针对自由行，现在有这个到台湾去可以抽这个5000块消费金的活动，那就是因应说我们现在观光局升格为观光署了，所以我们其实针对这个电子票券的部分是有加码的，就是你除了抽到这个5000块之外，我们还会有这个跟台湾的这个便利超商，像 7-Eleven 等等的合作，然后来推出这个我们叫做折价券，就是说你在超商可能没满200块，你就可以直接折抵50块，类似这样子的这个折价券，然后再来加码送给旅客。
ค่ะแล้วก็อย่างที่เพชรบอกไปนะคะว่านักท่องเที่ยวที่ไปไต้หวันเนี่ยตอนนี้เรามีสิทธิ์ในการเหมือนกับชิงเงินมูลค่า 5,000 จากไต้หวันใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอะค่ะที่ไต้หวันเนี่ยเราอัปเกรดองค์กรใหญ่ขึ้น ตอนนี้ค่ะเรามีเหมือนกับถ้าสมมติว่าคุณได้ 5,000 แล้วเนี่ยเรามีให้อีกว่าสมมติซื้อของใน7-Eleven อะไรอย่างนี้เรามี voucher ลดราคาให้เพิ่มอีกค่ะ
我们今年像我们这一次在现场，我们有这个南投，我们有苗栗，两个这个县市政府都有来。那我觉得苗栗其实对泰国民众来说可能还不是这么的熟悉，可是像苗栗，我们有这个那个旧山线的这个铁道自行车，然后我们在苗栗也有这个泰安的温泉可以泡汤。那在这个日月潭的部分，南投的部分就是说一般的客人他们可能大概就是去日月潭去游湖，然后去这个文武庙。可是其实，在南投还有很多其他的事情可以做。我们有一个这个世界10大最美的这个自行车单车道。那另外，我觉得在南投也可以赏花，也可以就是我们有一些观光工厂等等的，都可以来推荐给这个泰国的民众。
ค่ะหน่วยงานครั้งนี้ที่มานะคะ เรามีหน่วยงานรัฐบาลการท่องเที่ยวเมืองหนานโถค่ะ แล้วก็เมืองเหมียวลี่ ซึ่งตัวเมืองหนานโถอะค่ะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยก็คือทะเลสาบสุริยันจันทราแต่ว่าจริงๆในหนานโถอะค่ะ เรามีเส้นทางปั่นจักรยานที่สวยที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่เมืองหนานโถด้วย แล้วก็เมืองเหมียวลี่เนี่ยหลายๆท่านคนนักท่องเที่ยวชาวไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นว่าเอ้ยเหมียวลี่คืออะไร เหมียวลี่เป็นเมืองหนึ่งในไต้หวันค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังอะค่ะ ก็คือเป็นเส้นทางปั่นจักรยานตามรอยรถไฟเก่าค่ะ แล้วก็เรามีเหมือนกับออนเซ็นค่ะ ชื่อว่าไทอันค่ะบ่อน้ำพุร้อนไทอันอยู่ที่เมืองเหมียวลี่ด้วยค่ะ
我们现在的这个花火我们现在就是到年底之前，应该会有两个主要的活动，一个是这个台湾的这个好汤嘉年华活动，也就是我们在跟所有的国际旅客推广说，台湾其实有不同泉质的温泉，然后欢迎民众可以去泡汤，然后泡完汤之后可以吃美食。那另外的话，第二个部分就是我们有自行车节活动，然后这个自行车就是我们可以鼓励民众，不管你是这个专业的车手，或者是你是只是一般的客人去台湾的，其实有各种不同等级的自行车道在等着民众去体验的。
ค่ะช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะคะ ช่วงสิ้นปีเนี่ยถือว่าเป็นฤดูเย็นฤดูที่ค่อนข้างเย็นฤดูหนาวของไต้หวันค่ะ ซึ่งไต้หวันเรามีเทศกาลบ่อน้ำพุร้อนและอาหารเลิศรสค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะเราก็จะมีเหมือนกับแนะนำอยากเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้ไปสัมผัสบ่อน้ำพุร้อนแต่ละที่ในไต้หวันที่แตกต่างกันค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งจะเป็นกิจกรรมเทศกาลปั่นจักรยานค่ะ ซึ่งเราจะดึงดูดนักปั่นจักรยานทั่วโลกค่ะให้มาปั่นจักรยานที่ไต้หวันเพราะว่าไต้หวันเนี่ยเรามีเส้นทางปั่นจักรยานมากมายหลากหลายทั่วเกาะเลยค่ะ
是我们今天那个国内来了很多的观光业者，那可以现场来获得更多的资讯。那我们也希望借这个机会呢，邀请更多的泰国民众，还有各行各业都可以来体验一下台湾的观光美食还有美景。
ก็จริงๆตัวในงานนี้นะคะเรามีหน่วยงานจากไต้หวันเนี่ยมาให้ข้อมูลมากมายเลยก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนดีลองแวะมาในงานขอแบบข้อมูลการท่องเที่ยวจาก หน่วยงานจากไต้หวันด้วยแล้วก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาสัมผัสความสวยงามของไต้หวันกันค่ะ